สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวไก่ชนทุกท่านนะครับ ก็พบกันแล้วครับกับช่อง YouTube เกตน์สิรีฟาร์ม วันนี้เอาไก่ใหม่นะครับ ไก่หนุ่มเยียเพิ่งจับขึ้นฝูงมาให้ชมนะครับ ตัวนี้เป็นไก่หนุ่มอายุแปดเดือนนะครับ น้ำหนักตอนนี้ สองจุดเจ็ด โลนะครับ สวยช่วงดีนะครับ กระดูกดี จับสวยนะครับ แบบดีตัวนี้นะ ปีกเต็มนะครับ สวยสมบูรณ์ไม่มีตำหนินะครับ รูปหล่อมากครับตัวนี้ ดูครับหน้าตาหล่อๆเลย สำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับ ก็ แอดไลน์หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามกันได้ครับ เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไลน์ลงเบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปนี้ครับ รอลอยสวยนะครับตัวนี้ ดูหน้าครับ หล่อมาก ชมคลิปจบแล้ว ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ช่อง YouTube เกตน์สิรีฟาร์มด้วยนะครับ ขอบคุณครับ